สวัสดีเพื่อนเพื่อนพันสอที่1รุ่นที่25ทุกคนทุกท่าน ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 เป็นวันครบรอบวันเกิด 71 ปีของร้อยตรีบุญรอดคูตา ขอเชิญเพื่อนเพื่อนพันสอที่1รุ่นที่ 25 ทุกคนทุกท่านมาร่วมอวยพรในวันเกิดร้อยตรีบุญรอดคูตา เพื่อแสดงความยินดีกับเพื่อนณบ้านสวนรีสอร์ทที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปและเพื่อนที่มาร่วมอวยพรในวันเกิดร้อยตรีบุญรอดคูตาขอความกรุณาให้ส่งรายชื่อในรายกลุ่มด้วยนะครับพันตรีสะอาดทองปานเป็นผู้ให้ประชาสัมพันธ์
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy birthday to you. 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 Happy birthday to you. ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้ทุกหายแม่นบ่มีเจอโชคดีแล้วบ่มีโชคหายเจอโชคด ละบ่มีโชคให้อายุหลายหลายให้เกินร้อย Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you. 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 Happy birthday to you. ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ้าวพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื้นสะออนนำกันเมิดหมู่ไผๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวที่บอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว อ้าวสิแปลให้ฟังบาดที่นี่ แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแห้ง ใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเฮือนหลังใหญ่ๆยาวก็ให้อายุยืนยาวคือนั่นตายนั่นล่ะ จังสั่นบ่ ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ่าวพากันสอนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื้นสะออนนำกันเมิดหมู่ไผๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday.
สวัสดีเพื่อนเพื่อนพันสอที่หนึ่งรุ่นที่ 25 ทุกคนทุกท่าน ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 เป็นวันครบรอบวันเกิด 71 ปีของร้อยตรีบุญรอดคูตา ขอเชิญเพื่อนเพื่อนพันสอที่หนึ่งรุ่นที่ 25 ทุกคนทุกท่านมาร่วมอวยพรในวันเกิดร้อยตรีบุญรอดคูตา เพื่อแสดงความยินดีกับเพื่อนณบ้านสวนรีสอร์ทที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปและเพื่อนที่มาร่วมอวยพรในวันเกิดร้อยตรีบุญรอดคูตาขอความกรุณาให้ส่งรายชื่อในรายกลุ่มด้วยนะครับพันตรีสะอาดทองปานเป็นผู้ให้ประชาสัมพันธ์